สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า หายหน้าหายตาไปหลายอาทิตย์ <laughs> บ้านป้ากำลังก่อสร้างอยู่ได้ยินไหมเสียงตอกปึงปังปึงปังแบบหนวกหูมากป้าถ่ายคลิปไม่ได้ ก็เลยงดงดไป แต่ว่าก็มีงานมีงานเข้ามาด้วยแหละ มาถ่ายอยู่หลังบ้านแอบมาถ่ายอยู่หลังบ้านเสียงนกร้องนะ <laughs> เดี๋ยวสักพักจะได้ยินเสียงกระรอก ก็มีงานถักหมวกเข้ามานี่ป้าถักหมวกแบบนี้ หลายๆสีแบบนี้ก็มีงานเข้ามาสิบกว่าใบป้าก็ถักไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตอนเราก็ถัก อังสะพระแล้วตอนนี้ก็ถักเสื้อให้ป้าอยู่ป้าอยากได้เสื้อ ก็มีมาเรื่อยๆมันงานช้าเนาะก็เสียเวลาคราวนี้ป้าก็เลยทำ ทำแบบหมวกขึ้นมาอีกแบบนึงแบบเรียบๆคือมีคนคอมเมนต์มาเรื่อยๆว่า ยังไม่มีของป้านะยังไม่ได้ลงแบบเรียบๆแบบนี้นะคะลาย X อย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องมีอะไรส่วนใหญ่ป้าจะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังลายนั้นลายนี้ใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะแล้วก็เป็นแบบค่อยๆบานแล้วก็บานนิดหน่อยค่ะแบบนี้นะคะ คือวัยรุ่นก็จะชอบลายแบบนี้เนาะทีนี้ใบที่ถักไปสีม่วงนั้นมันดอกใหญ่นะคะแล้วก็ ลูกป้าก็ว่าแก่นั่นแหละ <laughs> คราวนี้จะเป็นดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ลายก็จะเป็นเรียบๆถ้าลายวัยรุ่นเขาก็จะชอบลายแบบนี้เนาะเราก็มาเริ่มถักกันเลยนะคะป้าก็จะใช้ไหมแบบนี้นะคะ ไหมพรมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะป้าใช้สามเส้นสามเส้นเนี่ยมันจะเท่ากับไหมสี่พายเส้นครึ่งไหมของป้าน่ะสองเส้นเท่ากับไหมสี่พายไหมกลุ่มนะคะเส้นหนึ่งแล้วป้าก็จะใช้เนี่ยป้าใช้สามเส้นก็เท่ากับไหมกลุ่มสี่พายเส้นครึ่งแต่เราจะใช้สองเส้นเลยก็ได้นะมันก็จะได้หนากว่าของป้านิดนึงอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะมีไหมกลุ่มอะเนาะก็จะซื้อไหมกลุ่มใช้กันอยู่แล้วก็ใช้ไหมกลุ่มที่เรามีนั่นแหละใช้สองเส้นแล้วก็ใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์พอตักเข้าไปมันก็จะเต็มๆแบบนี้ค่ะ ลายก็จะง่ายๆป้าก็เลย เขียน pattern มาให้แล้วนะคะพอได้ลายแล้วเนี่ยมันจะง่ายเลยสามารถดู pattern แล้วถักไปได้เลยนะคะไม่ต้องรอป้าก็ได้ก็เตรียมไหมมาแล้วนะคะไหมของป้าน่ะเวลาม้วนออกมาเนี่ยเขาจะมัดติดกันให้เป็นคู่นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าหาปลายก่อน เนี่ย เขาจะมัดติดกันให้เราเป็นคู่แบบนี้เนี่ยอันนี้คือมัดไม่ให้ไม่ให้ได้มันพันกันเฉยๆส่วนคู่เนี้ย ไม่ใช่สิเออใช่ละส่วนคู่เนี้ยเราจะใช้ถัก ก็ได้สองเส้นแล้วใช่ไหมใจหนึ่งอ่ะมันจะมีปลายแค่สองปลายนะคะ ก็ได้สองเส้นแล้วก็ต้องเอาอีกใจหนึ่งมา ของป้าก็ม้วนมาเนี่ยที่ป้าถักใช้ถัก ใบเมื่อกี้นี่แหละใบต้นแบบถักไปแล้วนะคะมันเหลือคราวนี้ใบนี้ป้าก็จะถักสีเทาอ่อนๆนี่แหละ ป้าก็จะใช้สามเส้นขึ้นมาเลย ถ่ายใต้ต้นไม้ไง หาร่มก็เลยขยับหนีร่ม ขยับหนีแดด แดดมันลงมา เวลาถักแพทเทิร์นมันจะง่ายมากเลยนะคะ แล้วลายก็ง่ายด้วย มันเป็นลายพื้นฐานนะเนาะ เราก็ขึ้นตามแถวแรกเลยนะคะ ขึ้นโซ่ห้า สาม สี่ ห้า แทงที่โซ่แรก ทำ ดึงรอหอขึ้นมา ทำเป็นวงกลม เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ X ลงไปในวง เห็นไหม เสียงดังจืดจืดอีกแล้ว เสียงก่อสร้าง X ลงไปในวง อ้าว ป้าเขียนแพทเทิร์นไม่ครบนะคะ เขียนแพทเทิร์นไม่ครบ ลืมเขียนแถวที่หนึ่งก็คือ x แปด นะคะ ป้าไปเขียนแถวที่หนึ่งโซ่ห้า แล้วทำเป็นวงกลม เสร็จแล้วก็ x แปด ครั้งนะ โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็ x ลงไปในวงเนี่ย แปด ครั้ง ลงไปดึงขึ้นมา ดึงลอดอย่างเงี้ย แทงลง ในวงเลยนะคะ แทงลงในโซ่ห้าเราของเรานั่นแหละ แทงลงไปแปดครั้งก็จะได้เป็น x นี่แหละมันเป็นลายง่ายๆ ส่วนใหญ่อะที่ป้าลงไปมันจะเป็นลายเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่แทงนั่นแทงนี่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นลาย ลายมีลายแล้ว อันนี้จะเป็นพื้นฐานเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด x แปด เสร็จแล้วเราจะถักแบบปีนเกลียวเลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือโซ่ใช่ไหมที่นอนนอนอยู่นี่คือโซ่ โซ่หนึ่งตอนขึ้นต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้มีแปดหลักใช่ไหม เราก็แทงที่ x แรกเลย เสียงรบกวนเยอะมาก <laughs> ขายส้มเขียวหวาน <laughs> ส้มเขียวหวานเมืองเหนือมาแล้วจ้าเพื่อนเด้ <laughs> เสียงรบกวนทั้งวันแหละ ลง x ไปสองครั้งค่ะ ทีนี้แต่ละ แต่ละ x เนี่ย เรามี แปด x ใช่ไหม ลงเป็น x สองครั้งก็คือ v ลงเป็น v ไปทั้งหมดเนี่ย แปด v แปด v ก็จะได้มา สิบสอง x v หนึ่งมี สอง x นะคะ v ก็คือลง x สองครั้งในช่องเดียวกันเนี่ย v หนึ่งเนี่ยมี สอง x แปด v ก็ สิบหก x เราก็ถัก v ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลายนะมันก็จะง่ายๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้า v ก็คือลง x สองครั้ง ถ้าป้าเขียน x แบบนี้ก็คือลง x ครั้งเดียว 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 แล้วก็มาลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ลง x ครั้งเดียว ครั้งเดียว แล้วก็มาลง x สองครั้งบนหลักเดียวกัน ถ้าเป็น v ก็คือลง สอง x ถ้าเป็น x เฉยๆก็คือลง x ครั้งเดียวเนี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ อันนี้คือ v ทั้ง v ทั้งแถวนะคะ แปด v ทั้งหมด แปด v จะได้ สิบหก x ไม่รู้เสียงตอกป้องป้องแป้งแป้งมันเข้าไปในคลิปหรือเปล่านะ แล้วก็นี่ x สุดท้าย สอง x ทั้งหมดตอนนี้คือ v ทั้งหมด แปด v ได้แล้วนะคะ สิบหก x ก็จะมาจบที่หลักแรกพอดีเนี่ย หลักนี้ที่เราลง v ไว้เป็นหลักแรกเห็นไหมคะ แล้วเราก็ทำตำหนิไว้นะ ถ้าใครกลัวลืมก็ทำตำหนิไว้ มีเข็มกงเข็มกัดสวยๆน่ารักก็ใส่ไป แต่ของป้าน่ะจะเป็นโครเชต์แบบโบราณ <laughs> ไม่ต้องมีอะไรมาก มีแค่เข็มกับด้ายแค่นั้นป้าก็ถักเลย ไม่ค่อยเน้นอุปกรณ์ <laughs> มีแค่เข็มกับด้ายก็ถักไปเลย ก็คราวนี้เนี่ยป้าเอาไหมพาดไว้ให้ดูนะคะ มันจะเป็นหลักนี้จะเป็นหลักแรก หลักนี้ก็คือ v เห็นไหมคะ สอง x เนี่ยเป็น หนึ่ง v ใช่ไหม คราวนี้แถวต่อไปหลักแรกเราลงเป็น x ค่ะ แล้วหลักที่สองเราลงเป็น v ค่ะ เนี่ย หลักแรกลงเป็น x แล้วหลักที่สองลงเป็น v พอเราดูแพทเทิร์นแบบนี้เป็นนะคะ มันก็จะง่ายๆ คราวนี้ก็ถักตะถักไปก่อนป้าได้เลยนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ x แล้วก็ v เราก็ดูตามแพทเทิร์นไปเลย x แล้วก็ v หรือถ้าเราไม่ดูตามแพทเทิร์นนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ v มันจะตรงกับ x ที่สองค่ะ v คือ x สองครั้งใช่ไหมคะ อันนี้คือตัว v แล้วเราจะ x ที่ x แรกน่ะ แล้ว x ที่สองเราจะเป็น v แล้ว v มันจะตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆ v จะอยู่หลักที่สองหลักที่สองอย่างเงี้ยค่ะ พอแถวต่อไปมันจะอยู่หลักที่สามอย่างเงี้ยค่ะ v จะอยู่หลัก v จะอยู่หลักที่สองของ v ของแถวที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ v มันจะตรงกันขึ้นไป เดี๋ยวแถวที่สามมันจะดูง่ายกว่านี้นะคะ คราวนี้เราก็ถัก x v ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ ทีนี้รอบต่อไปมันก็ x มันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อย่างแถวที่สี่เนี่ยก็เป็น x x v ใช่ไหม พอแถวที่ห้า x x x v แถวที่หก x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  v อย่างเงี้ย x มันจะเพิ่มขึ้นมาทีละตัวทีละตัวค่ะ ส่วน v มันจะอยู่ที่เดิมนะ อย่างนี้ค่ะ นี่ x เราก็ถัก x ไปเลย อันนี้คือที่เราทำตำหนิไว้ใช่ไหม จบแถวเนี่ย x เนี่ย x มันเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ แถวเมื่อกี้นี้เรา x ทีเดียวแล้วก็ v เลย คราวนี้มันจะเป็น x x แล้วก็ v ซึ่ง v มันก็จะมาตรงกันกับ x ที่สอง เห็นไหมคะ อันนี้คือ v แถวเมื่อกี้ใช่ไหม แล้ว x ที่สอง ที่ทำ v ไปแถวที่แล้วอ่ะ เราก็ทำ v ไว้ตรงนั้น เห็นไหมคะ v มันก็จะตรงกันขึ้นมา แล้วมันก็จะตรงกันขึ้นไปอย่างเงี้ยทุกแถวค่ะ เนี่ย v มันจะตรงกันขึ้นไปทุกแถวทุกแถวเลยเรื่อยๆ แล้วหมวกแบบนี้ก็จะทำได้ทุกขนาดนะคะ เด็กผู้ใหญ่ได้หมด หัวโตหัวเล็กได้หมดนะคะ เพราะว่ามันสามารถขยายไปได้เรื่อยๆ ทุกแถวทุกแถวนะคะ เราขยายไปจนได้ขนาดที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ค่อยหยุดขยายเนี่ย ขยายไปได้เรื่อยๆ สำหรับใบนี้ของป้าจะเป็นขนาดผู้ใหญ่นะคะ ป้าก็จะถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ เพิ่มเพิ่ม V ไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องดูแพทเทิร์นเลยก็ได้ เราแค่ถัก x x ไป พอถึงตรง V เราก็เนี่ย พอถึงตรง V x ที่สองของ V เนี่ย เราก็ใส่ V ไว้ตรงนั้น เนี่ยนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นทุกแถว แถวละแปด แถวละ แปด x แปด x นะคะ แล้วรอบเนี่ยมันก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆ เราก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ ของป้าจะเป็นขนาดผู้ใหญ่นะคะ ป้าก็จะถักไปถึงแถวที่สิบเอ็ดค่ะ คือเพิ่ม x ไปเรื่อยๆนะ จนถึงแถวที่สิบเอ็ดเลย มันก็จะเป็นเนี่ย พอแถวที่หก ห้า สี่ x ใช่ไหม แถวที่เจ็ดมันก็จะเป็น ห้า x แถวที่แปดก็เป็น หก x อย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อย v ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงแถวที่สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นขนาดผู้ใหญ่นะ สำหรับขนาดเด็กก็ ก็ดูเอานะคะ พอได้รอบหัวเด็ก เพราะเด็กอะหัวจะไม่เท่ากัน เราก็วัดรอบหัว รอบหัวเด็กมาเอา แล้วเราก็ถักขยายไปเรื่อยๆ แล้วก็วัดรอบวงดูเอาค่ะ ป้าก็ถักมาได้ถึงแถวที่เก้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขยายแบบนี้นะ แล้ว x เนี่ย x มันก็ x ที่เพิ่มขึ้นมันจะอยู่ช่วงนี้ แล้ว v เนี่ยมันก็จะตรงกันขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมคะ v มันจะตรงกันขึ้นไปแบบนี้ ทุก ทุกแฉกเลยนะคะ ทั้งหมดก็แปดแฉกนั่นแหละ ทีนี้สำหรับคนที่ถักหมวกเด็กอะ่ะ เนี่ยเราก็สามารถวัดตรงนี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ วัดรอบอย่าง อย่างใบนี้ตอนนี้ก็น่าจะถึงประมาณเด็กขวบหนึ่งขวบกว่าเนี่ยนะคะ ก็จะใส่ได้ ถ้าเด็กแรกเกิดก็จะน่าจะรอบรอบเล็กกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ วัดรอบ วัดรอบวงดูเลย วัดให้พอดีเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราถักต่อไปเนี่ย พอแถวเนี้ย V มันยังเบียดกันอยู่ พอเราถักต่อไปอีกเนี่ย มันจะขยายออกอีกนิดนึงนะคะ เพราะพอเราหยุดเพิ่ม V แล้วนะ หมวกยังจะขยายต่ออีกนิดนึง ของป้าก็จะไปต่อนะคะ ป้าก็จะไปถึงแถวที่สิบเอ็ดเป็นขนาดผู้ใหญ่ค่ะ ขนาดไหมแล้วก็ขนาดเข็มของแต่ละคน ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย งานมันก็จะออกมาไม่เท่ากันนะคะ สำหรับคนที่ใช้ ไหมเส้นใหญ่กว่าของป้าเงี้ย ก็อาจจะเสร็จเร็วกว่าของป้านะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ไหมเส้นเล็กกว่าของป้า หรือใช้ไหมแค่เส้นเดียว ไหมสี่พายเส้นเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะ ได้ขนาดเล็กกว่าของป้านิดนึงค่ะ แต่ถ้าใช้ไหมสี่พายสองเส้น ก็จะได้ขนาดใหญ่กว่าของป้านิดนึงเงี้ยค่ะ แล้วแต่ขนาดเส้นไหมแล้วก็เข็มที่เราใช้ แล้วก็น้ำหนักมือของแต่ละคนที่ถักนะคะ ถ้าถักหลวมๆมันก็จะเสร็จเร็ว มันก็จะ อ่อนๆหน่อยยวบๆหน่อยนะคะ พอดีลายนี้ มันต้องการ มันเป็นหมวกปีกไง มันต้องมีความ แน่นความหนานิดนึง ป้าก็เลยใช้ ไหมสามเส้นค่ะ ถ้าใช้สองเส้นมันจะบางไป อ่อนไปไม่อยู่ ไม่เป็นสวดเป็นทรงนะคะ อันเนี้ย เนี่ยพอใช้ไหมสามเส้นมันจะตั้งเป็นสวดเป็นทรงใช่ไหม ตั้งก็อยู่เป็นทรง เพราะว่ามันเป็นหมวกปีกอะเนาะ แต่ถ้าเป็นหมวกที่ที่เราต้องการนุ่มๆ เราก็สามารถถักหลวมๆได้นะคะ เนี่ย ป้าก็ถักมาถึงแถวที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงแถวที่สิบเอ็ดแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยป้าก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งประมาณนี้ ป้าก็จะถักต่อไปต่อไปเนี่ยแถวที่สิบสองถึงยี่สิบหกเนี่ยถัก X อย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้เวลาพอพอเราหยุดเพิ่มแล้วแถวเนี้ย พอเราหยุดเพิ่มแล้วเนี่ย แถวต่อไปที่เราถักต่อไปมันจะเพิ่มออกอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัว V ที่มันเบียดเบียดกันอยู่เนี่ย มันก็จะขยายออกไปอีกนิดนึง ก็จะได้ความกว้างเพิ่มมานิดนึง แล้วจากนั้นป้าก็จะถัก X ต่อมาต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงแถวที่ยี่สิบหกนะ ก็จะได้ส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่ถัก ตอนนี้ป้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะถักลงมาตรงนี้ จนถึงแถวนี้นะคะ เนี่ย ก็จะถัก X อย่างเดียวเลยค่ะ ก็ง่ายๆ ตามจริงว่าจะใช้วิธีอธิบายเอาอะเนาะ คราวนี้ก็ได้ถักไปแล้วก็ถักไป เผื่อคนที่ไม่เคยดู คลิปป้ามาก่อนเลย ถ้าคนที่ดูประจำจะถักได้อยู่แล้วนะคะ ก็แค่แค่แคป เอาแพทเทิร์นไว้แล้วก็ค่อยๆถักไป ถักนำหน้าป้าไปก่อนเลยได้เลยนะคะ